โดนไม่โดนครับ
โดนโดนโดน
<coughs> โดนนะ
โดน
เอา นี่ดูดูดูคันแอนนี่คันแอนลงน้ำเลยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องๆนะนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้ผมพามาปักเบ็ดปลาชะโดกันนะครับนี่กับคันเบ็ดพื้นบ้านแบบนี้นะ คันใหญ่ยาวเลยครับประมาณสองเมตรครึ่งได้เนาะ ก็เป็นเบ็ดปลาชะโดที่เราทำกันไว้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยตามไปลุ้นด้วยกันว่า จะมีตัว สวยๆใหญ่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างไหมเนาะก็ พยายามมาปักให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปล่าปลาชะโดนะอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันครับ เหยื่อของเราวันนี้นะครับ ใช้เป็น หลักๆก็ปลานิลนะแล้วก็มีปลา ฉลาดมาหนึ่งตัวนะครับนี่เหยื่อก็ไซส์ กำลังทอดอ่ะ <laughs> เนี่ยฮะ แล้วก็ในพานหน้ามนคนเก่าของเราเจ้าประจำนะครับพรานมิตร <laughs> แล้วดูเบ็ดดูตาเบ็ดครับนี่นี่ครับ ตาใหญ่แบบนี้เลย ก็เริ่มนะ เรามีมากันทั้งหมดแปดคันนะครับวันนี้เพราะว่าเราหาเหยื่อได้ แปดตัว <laughs> ก็ปักตามเหยื่อนะช่วงนี้หาเหยื่อยากครับ นี่ เกี่ยวหลังนะครับสำหรับปลานิลนะ หมายก็เป็นเนี่ยลำห้วยลำคลองแบบเนี้ยครับ มันเป็นมือคลองของคลองใหญ่อีกทีนะครับ น้ำสวยมากๆนะนี่ครับ ปักให้เหยื่อปิ่มๆน้ำแบบนี้เลยครับเวลามันดิ้นมันแล่นจะได้ดังนะ อ่าเรียบร้อยครับขั้นแรก นี่ครับหมาย เป็นมือคลองเล็กๆแบบนี้ น้ำสวยครับ <coughs> เราไม่มีคลิปล่าปลาชะโดลงให้ เพื่อนๆพี่น้องน้าๆได้ดูกันเนี่ยก็พักใหญ่แล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นด้วยกันนะครับโดนไม่โดน ในพานก็เช็คหมายเช็คน้ำนะครับ สวยไม่สวยก็ พยายามเลือกพยายามเล็งอยู่ฮะ เรื่องล่าปลาชะโดเนี่ยก็ต้องยกให้ พรานมิตรนะครับจะเก่งมากๆเรื่องนี้ฮะ เหยื่อก็ไซส์กำลังสวยอะนะในพรานนะ
อืมใส่
<laughs>
ใส่กำลังดีเลยเนี่ย
ไซส์กำลังดีครับ แต่จะให้เก่งนี่ต้องปลาดุกปลาช่อนใช่ไหม
เดี๋ยวต้องให้กินได้ดุ
อืม
ดีสุดแล้ว
แต่มันหายากนะ ได้แบบนี้ก็เอาก่อน ปลานิลนี่ก็ถือว่า ใช้ได้ครับไม่ได้เก่งมากแต่ว่าก็ยังมีพอมีความแข็งแรงพอจะใช้ในการล่าชะโดได้นะ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นฝนแบบ ฝนลมว่าวอะครับจะ อากาศเปลี่ยนนะจะเปลี่ยนจากฝนเป็นหนาวก็ จะป่วยง่ายกันนิดนึงนะครับผมก็ป่วยมา สองสาม วันแล้วเนี่ยโอ้เสียงแหบเสียงแห้งครับเป็นหวัด ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ แบบนี้เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ ปลาฉลาดนะครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ด เจ็ดทับโอกับแปดทับโอนะเล็กกับใหญ่ครับที่เราใช้ก็ใช้ได้ทั้งคู่ ไอตัวเจ็ดทับโอเนี่ยก็จะสั้นนะแต่ตัวแปดทับโอเนี่ยก็ จะใช้แบบยาวแบบนี้นะนี่ครับ ไอ้ก็ ใช้เชือกไนล่อนเบอร์ยี่สิบสี่แบบอ่อนนะครับมาพัน เกลียวรวมกันสองเป็นสองเส้นเนาะ แล้วก็สลิงใช้สลิงเป็นนะครับสลิงเบอร์อะไรครับนายพราน
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> หลายๆคนชอบถามเบ็ดเบอร์อะไรสายยังไงก็พยายามบอกทุกๆคลิปนะครับ เผื่อใครจะเอาไปทำเนาะ <coughs> แต่สลิงเนี่ยเป็นสลิงเป็นนะครับไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไร ก็กะประมาณเอาให้พอ
กับประมาณให้มันโตหน่อย
อ่าอ่าให้มันโตหน่อยสำหรับปลาชะโดนะ
เราได้อยู่ มีแต่ปลานิลล้วนๆแล้วนะ
<laughs> เหลือแต่ปลานิล ก็เดี๋ยวเราให้ดูวิธีการเกี่ยว อีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะเกี่ยวตรงกระโดงหลังฮะ อ่ะแค่นี้ใช้ได้เลยนี่ ก็ ก็ขออภัยนะครับใครโลกสวยก็ผ่านไปเนาะไม่ต้องแวะดูนะครับ อันนี้มันก็เป็นวิธีการวิธีการหาอยู่หากินของคนบ้านนอกกันเนาะ หลายๆท่านก็คงเข้าใจนะครับกับการใช้เหยื่อปักเบ็ดอย่างเงี้ยเนาะ ใครไม่เข้าใจโลกสวยก็ กราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยครับ พยายามย้ำคันให้แน่นๆนะครับปักเบ็ดปลาชะโดเนาะ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่ๆมันดึงแรงเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวจะหลุดได้นะครับ อ่ะเรียบร้อย
ปักทิ้ง
<laughs> เรียบร้อยครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นคลองใหญ่เลยนะนี่ เราหลุดมาจากมือคลองแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำเลยล่ะ อันนี้เรียกว่าคลองเป็นคลองอ่าบ้านท่าเลื่อนนะครับตำบลตำบลตำบลทำลาก อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ คันสุดท้ายนะครับ คันที่แปด เรียบร้อยครับก็ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันตอนมา เก็บกู้มายามแล้วกันนะนายพันเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็เริ่มหัวลมหนาวนะน่าจะมีตัวอยู่ครับแต่ว่า จะกัดหรือไม่กัดเนี่ยก็เดี๋ยวได้รู้กันฮะ ก็สวัสดีตอนหัวค่ำนะครับ มาดูหัวค่ำนี้เนี่ย ว่าจะได้ตัวไหมครับผมตามไปดูกันฮะ อ่ะได้เรื่องใช่ไหมนายพันเดี๋ยวพาไปดูใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดู
อ่ะไปดูไปดูครับไป
เดี๋ยวพาไปดูขั้นแรก
มีลุ้นนะ นี่ นายพรานทะลุไปแล้วครับเดี๋ยวผมฉากไปเอามุมนู้นดีกว่า โดนไม่โดนครับ
โดนโดนโดน
<coughs> โดนนะ
โดน
เอา นี่ดูดูดูคันแอนนี่คันแอนลงน้ำเลยน่ะ นะโอ้ยนู่นขาวๆนู่นใช่ไหม
นี่ขาวๆนี่
โอ้ยดูดูดู
หางหาย
โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นายพรานชักมาก่อนครับ เหมือนจะตายแล้วนะขาวเลยอ่ะ โอ้ใหญ่อยู่ครับนุ่น
ตายไปหาย
โอ้
หางหาย
ตายเหรอ
อืม
โอ้โหเสียดายครับยกขึ้นเอ้า
เอ้า หางหาย
หางไปไหนอะ เอ้าตายแล้ว ชะโดซ้ำชะโดแล้วครับมันก็อ๋อขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นบกมา โอ้ เอา เอ้ยยังไงกัน โอ้โหดูตัวนี้ โอ้ยลำพังตัวนี้นะก็จะสองโลไปเนาะ
อืม
แต่ว่า ทุกคนดูครับ โอ้โหมีชะโดมาซ้ำอีกเหรอ โอ้ เอ๊ แล้วไอตัวที่กัดนี่จะใหญ่สักเท่าไหร่ครับเนี่ย มากินพวงหางไปเนี่ย โอ้อะไรกันเนี่ยครับหืม ชะโดซ้อนชะโดนะ ดูอีกแหมตายไปหาย เอ๊ดูดูดูกัดมาถึงนี่
ใหญ่อยู่นะกัดทั้งนี่อุ้ย
โอ้
นี่รอยงับมันเนี่ย
โอ้ปากเข้ามาถึงเนี่ยนะ
เนี่ยฟัน
โอ้โห ตัวที่กัดซ้อนนี่น่าจะใหญ่กว่านี้อะครับ โอ้เอาเอาปลดอันนี้ออก ตายแล้ววะ ว่าได้ชะโดให้เห็นก็ได้แต่ว่าก็ได้ไม่ครบตัวอีกนะ แฮ่ <coughs> นี่ มาดูพันมิตรยกหน่อย
เนี่ยกัด
<coughs> เนี่ย <coughs> หวัดก็เป็นปลาก็หานะ <laughs> เนี่ยครับดู ตัวนี้ก็น่าจะสักสองโลไปเลยเนาะ
อืมได้มันสองโล
โอ้อ่ะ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 ใส่ คืนนี้มากวนสามคนนะ <laughs> ยังสงสัยครับ กับรอย
อืม
โอ้ดูอมอมมาถึงนี่เนี่ยโอ้
อุ้มมาถึงนี่
แล้วพวงหางไปทั้งพวงอ่ะ
อืมสงสัย
แสดงว่าใหญ่ตัวเนี้ยเอา
สงสัยเวลามันกัดไปตัวนี้มันสะบัด
เออ
เลยหลุดมากัดได้แค่ตรงนี้ติดโคนหางพอดี
โอ้ยังไงก็หมานแล้วครับคำนี้
หัวไปหัว
อ้าวกลางคืนมันก็กินนะ เอาไปครับตัวแรกนะ
นี่ไม่ใช่สองโลแล้ววะนี่เหรอ
<laughs> ก็น่าจะสองโลอยู่แหละตัวนี้ไม่น่าหลุดอ่ะ
สองสามโลได้มั้ง
เอามีชะโดให้ดูกันแล้วนะครับ <laughs> ไปดูกันอีกนะครับกลายเป็นว่า
ไอ้ ตรงนั้นมันมีช่องลงอ่ะ
<laughs> มากู้เบ็ดชะโดกลางคืนกันบ้างแล้วนะครับปกติ
เบ็ดเบ็ดไปไหน
เห็นเราปักแต่กลางวัน
มีเปล่า
มีเบ็ด
ฮะ
เบ็ดไม่มี
ช่องนั้นเปล่า
ช่องนี้เปล่า
ตรงไหน อ้าว
ใช่ปะวะ
จำผิดช่องเปล่า
คนปักอยู่ไหนวะคนปักบอกไหมวะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่วะ
ไม่มีคนเบ็ดอ่ะ
ใช่ไหม
ช่องหน้าตรงนี้วะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเองลองมาดูตรงนี้เนี่ยโคนไม้ไอ้โคนต้นอินทรีน่ะมีช่องเปล่า
มืดแล้วจำหลงแล้วครับ
เออมี
เออมีกัน
เจอยัง อ่าเจอแล้วนะ แหมนึกว่าคันหาย เป็นไงอ๋อนุ่นปลายังลอยอยู่นู่นครับ คันนี้เป็นไงเหยื่อหมดเหรอ
เออ
โอ้ น่าจะเหลือไม่ครบ แปดคันแล้วครับได้ชะโดไปตวงแล้วก็ กัดเหยื่อหายไปหลายคันอยู่นะ
นี่คันนี้โดนคันที่สามแล้ว
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ทั้งหมดแปดนะ
ทั้งหมดแปดพันน่ะ แล้วทำไมต้องมาที่นี่เยอะเลย
โอ้ยเราสู้อะไรมาเลย
เป็นไงคันนี้
จะหมดอีกแล้ว
เดี๋ยวหมด
โอ้โฉบเหยื่อไปกินอีกแล้วนะ เราเหลือเหยื่อสักเท่าไหร่เนี่ยสี่สี่คันเนาะ
ถึงป่ะ
ถึงถึงถึงนับอยู่ ก็เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันอีกรอบนะเดี๋ยวกลับบ้านเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปชั่งดูกันครับว่าหนักเท่าไหร่ นี่
มาใครน้ำหนักกันเล่นนะ
ก็อย่างน้อยก็มีชะโดให้ดูกันแล้วนะครับนี่ <laughs> ในพานมีความสุขกันฮะ
น้ำหนักลดไปเยอะ
<laughs> น้ำหนักหายไปสองขีดเปล่า
อืม
คำนวณไม่ถูกอะ
<laughs> มาถึงแม็กก็เอาชั่งกิโลนะครับ เดี๋ยวดูนะ โอ้ นี่ขนาดหางหายไปหน่อยนะ สองโลพอดีพอดีครับนน ไม่เต็มตัวนะ ได้ค่อนตัวนะครับนี่ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับ เหลืออีกสี่คันที่มีเหยื่อ อ่ะ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มากู้เบ็ดชะโดที่เหลือกันนะ ก็ เช้ามานี่น้ำแห้งเกือบหมดคลองเลยนะครับ <laughs> พอดี ฝายด้านล่างนะเขาเปิดฝายออกทะเลนะ น้ำมันก็เลยขึ้นเลยลงได้ครับ เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งนะ <laughs> ชะโดซ้อนชะโดนะโดนกัดหางขาดไป ก็ เหลือเบ็ดที่มีเหยื่ออยู่ประมาณสักสี่คันครับ จากเมื่อคืนน่ะ ก็ลองไปดูกันว่า จะ ได้เพิ่มไหมเนาะนู่น อันมิดเดินอยู่นู่นครับ มีไหม ปลาแฝนหมดเลยใช่ไหม
ปลาแฟนหมด
ดูน้ำแห้งเกือบจะหมดคลองนะ
ปลาไตเก่งแล้ว
เมื่อวานมาปักเนี่ย น้ำยังเท่าเนี่ย อยู่ที่พันมิตรยืนเนี่ย น้ำยังมาถึงนี่เลยฮะ ดูเช้าเว้ย เหลืออยู่ตรงนู้นหน่อยนึงนะ เนี่ยดูครับ <laughs> เบ็ดลอยตรงติ่งอยู่นะ แต่คันนี้นี่มาเก็บเฉยๆครับ เหยื่อหมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คันสุดท้ายแล้วครับเนี่ย เหยื่อ ไม่ใช่เหยื่อ เบ็ดแฝนขนาดนี้นะ น้ำห่างจากเบ็ดประมาณสัก สี่ฟุต สามฟุตนะครับ <laughs> ลงทีเดียวเกือบหมดคลอง ก็จากปลาชะโดที่เราได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ กับการปักเบ็ดแปดคันนะยาย ได้มาก็ไม่ครบตัวใช่ไหม
จ้า
หายไปท่อนหนึ่งนะ <laughs> ก็ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับยาย ห่อ
ทำ
ห่อหมกเนาะ
จ้า
อ่า เป็นห่อหมกปลาชะโดแล้วกันนะครับ อืม ใครอยากดูยายทำปลาก็อ่ะดูแล้วนะ <laughs> ปลาชะโดก็ทำยากหน่อยนะยาย ตัวมันใหญ่
ตัวมันลื่น
ตัวมันลื่นเหรอ
มันลื่น
เดี๋ยวพวกหัว พวกหัวพวกอะไรเราก็
ถูนั่นเลยมันตายเงี้ยน่ะ
หัวพวกอะไรเราก็เอาไว้ต้มไว้อะไรงี้นะยายเนาะ
อืม
เนื้อเราก็ไปห่อหมกกันนะครับ นี่ นะเสร็จแล้วใช่ไหมยาย
อืมเห็นไหม
ที่เหลือก็แล่เอาแต่เนื้อครับ ไอ้ท่อนเนื้อ แล้วก็ พวกไส้พวก ขี้เนี่ยก็ฟักออกครับ พุงก็เอาไว้ ก็ตัดเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านนะครับ จากปลาชะโดที่ได้มาค่อนตัวเนาะไม่เต็มตัว หางอุ้ย ไฟกระเด็นใส่หางหายไปหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้เรามีเมนู ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำ ห่อหมกปลาชะโดให้ ชมกันนะครับแต่ว่า ยายขาเจ็บไม่ค่อยสะดวกเนาะเพราะว่าทำห่อหมกเนี่ย การเตรียม ใบตองการเตรียมเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับผมก็เลย ขออาสามาทำกับข้าวเองวันนี้เราจะเป็นผัดเครื่องแกงแล้วกันครับก็ เนื้อปลาชะโดเราแล่เอาแต่เนื้อครับแล้วก็จะผัดเครื่องแกงกะทินี่ เป็นแบบคล้ายๆผัดเผ็ดนะครับแต่ว่า จะใช้เป็นเครื่องแกงกะทิแทนอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับ ตอนนี้ฝนก็มามืดอีกแล้วนะ ฝนดีๆครับทางตราด จังหวัดไหนที่แล้งเนี่ยไม่มีฝนเลยเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะฝนน้อยฝนไม่ค่อยตกนะครับอยากรู้ว่ามีไหม <laughs> ตราดเนี่ยโอ้โหตกแบบ ทุกวันแบบว่าตกตกหยุดหยุดเว้นเว้นหยุดหยุดเนี่ยตลอดยาวมาประมาณสักน่าจะสองสามอาทิตย์ได้แล้วครับ ตั้งกระทะดีแล้วเราก็ ใส่น้ำมันนะครับ ก็ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นช่างณเดชน์ทำกับข้าวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้นะครับว่าก็ทำกับข้าวได้เหมือนกันเนาะปกติหลังๆพอยายทำแล้ว เออ หลายๆคนบอกว่าอยากให้ยายทำเรื่อยๆก็ยายก็ทำมาตลอดเลยนะครับผมก็แทบไม่ได้ทำเลยเนาะ แต่บังเอิญว่าคลิปนี้ยายไม่สบายนะครับเจ็บขาก็เลยไม่อยากรบกวนยายเนาะก็เดี๋ยว ฝีมือช่างณเดชน์ครับวันนี้ทำเองกินเองฮะ เครื่องแกงกะทิเนี่ยผมจะผัดแบบเข้มข้นเลยนะใช้ถุงครึ่งไปเลยครับ จากนั้นเราก็ จะขยี้ขยี้เครื่องแกงให้ เข้ากับน้ำมันนะครับแล้วก็ผัดผัดให้มันแตกมันเนาะ นี่ครับ การผัดเผ็ดปลาเนี่ย ผมชอบใช้เป็นน้ำพริกแกงกะทินะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อหมูไก่ก็จะใช้เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดอันนี้คือส่วนตัวนะครับใครชอบใช้เครื่องแกงเผ็ดก็ได้ แต่ว่าผม ชอบแกงเครื่องแกงกะทิครับในการ ผัดเผ็ดเนื้อปลาเนาะ นี่ครับ ผัดให้เครื่องแกงกับน้ำมันเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะ จากนั้นใส่เนื้อปลาครับ เนื้อปลาเนี่ยจะหั่นเป็นท่อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าหั่นเล็กๆเนี่ยเวลาผัดเดี๋ยวมันจะแหลกนะครับ เนื้อปลาชะโดมันไม่ค่อยแน่นเนาะมัน พอผัดแล้วมันจะร่วนๆอยู่นะครับก็เลยจะหั่นชิ้นให้หนาหน่อย จากนั้นก็ผัดครับ ผัดเลย โอ้ ฝนตกมาแล้วครับ <laughs> ถ่ายยังไม่ทันจบฮะ นี่ อ่า พอผมผัดเครื่อง ให้เนื้อปลามันสะดุ้งสะดุ้งแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะเกลี่ยกว้างๆหน่อย แล้วก็ จะใส่เป็นน้ำเปล่านะครับ นี่ อ่าประมาณนี้ครับแล้วก็รอให้เดือด พอเริ่มเดือดแบบนี้แล้วก็ผัดนะครับ โอ้หอมแล้วครับ นี่ อ่า พอเนื้อปลาเริ่มจะสุกแบบนี้แล้วนะครับก็มาเริ่มปรุงรสกันนะ ผมใส่รสดีนะครับ นี่รสดีขาดไม่ได้นะยายชอบครับ แล้วก็ น้ำปลา แล้วผมเองเนี่ยชอบใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ นี่ แล้วก็ผัดนะ แล้วก็ลองชิมรสดูสัก ทีนะ อ่ะกล้องขึ้นมาครับ <laughs> เดี๋ยวหลบควันนะ อืมโอเค ได้แล้วครับไม่ตัดหวานนะผัดเผ็ดแบบนี้ผมจะไม่ตัดหวานเลยนะครับ ต่อไปปิดท้ายผมจะใส่พริกไทยอ่อนครับผม อ่าพริกไทยอ่อนจากต้นเองนะครับไม่ต้องไปซื้อ แล้วก็ ใบมะกรูดฉีกครับ นี่ ใส่เยอะๆหอมๆนี่ครับ อ่าแล้วก็ผัด นี่ครับจะเพิ่มความหอมขึ้นอีกสองเท่าครับ กับเครื่องสมุนไพรนะ ใบมะกรูดกับ พริกไทยอ่อนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วครับผมกับเมนู ปลาชะโดผัดเผ็ดนะครับ ตักใส่ชามครับชิม โอ้หอมมากครับ อืออ่า อ่ะนี่นะครับ โอ้กำลังร้อนๆเลยนะครับ อ่ะ มา แล้วก็วันนี้มียายทำก๋วยเตี๋ยวผัดด้วยนะครับกับข้าว เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะ ขอ ตักราดแบบนี้นะครับ อ่าพริกไทยอ่อนหน่อยใบมะกรูดด้วย นี่ อ่า ตัดครับ เขี่ยหน่อยฮะร้อน โอ้ร้อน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 นี่ครับ อืม จะบอกว่าอร่อยก็ได้ฮะทำเองนะ <laughs> ปกติก็ยายทำตลอดนะช่วงนี้ วันนี้ได้โอกาสทำนะครับ ยายเจ็บขา ยาย เจ็บขาจะให้ไปทำห่อหมกแบบลำบากมันก็เกรงใจยายนะ ขอเปลี่ยนเมนูกระทันหันนะครับนี่ อืม ก็เนื้อปลาชะโดเนี่ยครับ มันเป็นปลาที่เนื้อจืดนะ จะบอกว่าเนื้อมันไม่อร่อยก็ได้เนาะ การจะทำเมนูกิน ที่ให้มันมีรสชาติเนี่ย ก็ต้องเป็นเมนูพวกที่ รสจัดๆนะครับ อย่างอย่างถ้าแบบ ลวกจิ้มเงี้ยก็อร่อย หั่นบางๆแล้วก็ลวกแค่พอสุก ไม่ให้สุกมาก สุกมากมันจะร่วนครับ ลวกจิ้มได้ ห่อหมกได้ เพราะห่อหมกเนี่ยเครื่องแกงกะทิมันก็จะโปะไปรวมอยู่กับเนื้อเวลาเราตักกินเป็นคำๆเนี่ยมันก็มีรสชาตินะครับ หรือว่าทำเป็นพวกปลาเค็มปลาส้มแบบนี้ก็อร่อย มันก็อาจจะได้เมนูไม่หลากหลายมากนะสำหรับเนื้อปลาชะโดครับ เพราะว่า มันอร่อยสู้ปลาช่อนไม่ได้ แต่ว่าเวลามันกินเบ็ดเนี่ยตัวมันใหญ่นะครับ ก็มีโอกาส ได้ทำคลิปล่าปลาชะโดให้ดูนะ ถึงอาจจะได้ไม่เต็มตัวแต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ขอแก้ตัวใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะ ช่วยผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีนะครับ